สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูนครับคลิปนี้คุณลูกค้า เอาเครื่องนี้ส่งมาให้เช็คอีกรอบนะครับก่อนหน้านั้นเราก็ซ่อมไปเรียบร้อยแล้วนะครับเปลี่ยนอะไรไปเยอะแยะมากมายครับ ไม่รู้ว่าไปใช้ยังไงตั้งค่ายังไงนะครับนะตีกลับมา พอเอามาตรวจเช็คครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับก็เลยเอามาทดสอบใช้งานจริงที่นี่ ปกติทุกอย่างเลยนะครับตอนนี้ผมต่อ แผงโซล่าเซลล์สองชุดเลยนะครับนะชุดหนึ่งก็แผงสามร้อยเก้าสิบวัตต์ครับใช้อยู่สิบแผง อีกชุดหนึ่งนะครับก็สามร้อยแปดสิบวัตต์อยู่ที่แปดแผงครับ ต่อเข้าที่ พี วี หนึ่ง พี วี สอง อันไหนเป็นอันไหนไม่รู้นะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันที่หน้าจอนะครับต่อทั้ง เอ ซี in เอ ซี out มีแบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่ก็ชุดเดิมครับแบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี สองร้อยห้าสิบแอมป์ครับเบรกเกอร์อะไรต่างๆก็อยู่จุดนี้ ด้าน เอ ซี output นะครับ ผมจะใช้ scope ตัวเล็กครับในการตรวจจับเอาไว้ดูคลื่นความถี่ครับ คลื่น pure sine สวยงามครับความถี่ห้าสิบเฮิรตซ์ครับคมดีมากครับ เดี๋ยวมา เริ่มทดสอบกันใหม่นะครับ ปิดสวิตช์ power เลยนะครับรอเครื่องดับ มาลำดับขั้นตอนการเปิดใช้งานกันนะครับหลายคนตกมาตายตอนเปิดเครื่องครั้งแรกนี่แหละครับ สำหรับใครที่ใช้แบตเตอรี่ แบบประกอบเองนะครับ ต้องเป็น บี เอ็ม เอส ที่สามารถตั้งค่าได้ครับ บี เอ็ม เอส ที่ เป็น Smart บี เอ็ม เอส นะครับ นะและต้องดูว่า บี เอ็ม เอส ของท่านครับที่จะเอามาใช้กับ อินเวอร์เตอร์พวก สิบ เค ขึ้นไปนะครับมันตัดที่กี่แอมป์นะครับนะมัน discharge ได้เท่าไหร่ชาร์จได้เท่าไหร่นะครับ ถ้าใช้ บี เอ็ม เอส ตัวเดียวกับแบตเตอรี่หนึ่งชุดครับ บี เอ็ม เอส ต้องสองร้อยแอมป์นะครับสองร้อยแอมป์ขึ้นอย่างตัวนี้นะครับสามารถ จ่ายได้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแอมป์นะครับมีกระชากที่สามร้อยแอมป์ครับ ตัวบาลง balance ไม่ต้องไปดูมันครับ แต่ถ้าเครื่อง สิบ เค พวกนี้ครับถ้าใช้โหลดเต็มที่จะกินกระแส ของแบตเตอรี่ที่สองร้อยกว่าแอมป์ครับ นี่นะครับสองร้อยยี่สิบแอมป์ในระบบยี่สิบสี่โวลต์นะครับถ้าใช้โหลด สิบเอ็ด เค นะครับ รุ่นนี้ก็เห็นใช้หลายคนเลยนะครับแล้วก็ดูข้างในก็ไม่เหมือนกันด้วยนะครับถ้ารุ่น สิบเอ็ด เค ต้องดูที่มันมีสองขั้วแบบนี้ครับขั้วต่อแบตสองชั้นแบบนี้ นะบางคนซื้อหน้าตาเหมือนกันมาขั้วที่ต่อด้านล่างมีชั้นเดียวครับ ถ้ามันมีชั้นเดียวครับอุปกรณ์ข้างในมันจะเป็น มอสเฟตตัวเล็กๆนะครับเท่านิ้วก้อยนี่นะครับแต่ถ้าเป็น สิบเอ็ด เค ที่มีขั้วแบตสองชั้นนะครับตัวเท่านิ้วโป้งเลยนะครับ ค่าอะไรก็จะต่างกันแต่ตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยนเบอร์ใหญ่ใส่เข้าไปแล้วนะครับ เนื่องจากว่าเครื่องพวกนี้นะครับ เวลาปิดสวิตช์ power มันจะไม่ดับทันทีนะครับ จะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีเลยครับนะยังไงก็รอมันหน่อยนะครับ อย่าเพิ่งไปตัดตอนมันนะครับ เวลาเครื่องมันทำงานอยู่ มันไม่ดับสักทีเอาเบรกเกอร์แบตเตอรี่ลงมันไม่ได้นะครับ อันนี้ปล่อยให้มันดับเองครับ ก็ใช้เวลาก็ไม่นานเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวผมมาลำดับการเปิดใช้งานที่ถูกต้องนะครับ เริ่มต้นก็บอกไปแล้วนะครับว่า ความสำคัญนะครับอยู่ที่ บี เอ็ม เอส ครับ ถ้าใครใช้แบตเตอรี่ที่เป็นมาตรฐานครับ อย่างเช่นที่ผมขายอยู่ครับ แบตเตอรี่ของ Max Sky Solar สามร้อย แอมป์ครับ มันจะสามารถชาร์จได้ที่ หนึ่งร้อย แอมป์ครับ แล้วก็ discharge ได้ที่ หนึ่งร้อย แอมป์ แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆนะครับ มันจะ ชาร์จกับ discharge จะเท่ากันเลยครับ สามารถ discharge ได้ที่ สามร้อย ชาร์จได้ที่ สามร้อย ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูด้วยครับ ไม่ใช่ว่าอินเวอร์เตอร์ของตัวเองตั้งชาร์จได้เต็มที่ก็ปล่อยมันชาร์จเต็มที่ไม่แนะนำนะครับ บอกทุกครั้งเลยครับ แบตเตอรี่ หนึ่งร้อย แอมป์ครับ ตั้งชาร์จ สามสิบ แอมป์พอครับ ยังไงก็เต็ม แบตเตอรี่ สองร้อย ก็ให้ตั้ง สี่สิบ แบตเตอรี่ สามร้อย ก็ให้ตั้งที่ ห้าสิบ ตาม step แบบนี้ครับ ยั่งยืนยาวนานครับ ถ้า ใช้แบตเตอรี่ สามร้อย แล้วมันสามารถชาร์จได้ สามร้อย จริงๆ แล้วเราไปตั้งชาร์จร้อยกว่าครับ แบบนี้แบตเตอรี่อายุมันจะสั้นนะครับ เขาก็ต้องป้องกันในเรื่องของแบตเตอรี่ของเขานะครับ เพราะว่ามันมีประกันอยู่ ถ้าแบตประกอบนี่ยิ่งไปใหญ่เลยครับ มันจะตั้งค่าอะไรยังไงก็ได้ครับ ต้องเข้าใจหน่อยครับ ก็ดูครับว่าใช้โหลดอะไรเท่าไหร่ครับ ถ้าใช้โหลดไม่เกินห้า ห้าพันครับ ถ้าใช้โหลดไม่เกิน ห้าพัน มันจะกินกระแสแบตเตอรี่แค่ ร้อย แอมป์นะครับ ถ้า บี เอ็ม เอส อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ใช้ได้ครับ อย่างผมตอนนี้นะครับ ใช้ บี เอ็ม เอส หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ เริ่มต้น เริ่มต้นการเปิดเลยนะครับ จ่ายแบตเตอรี่เข้าเครื่องครับ เป็นอันดับแรกแล้วดูว่า บี เอ็ม เอส ตัดไหมครับ หน้าจอตัวนี้นะครับ ผมวัดที่ด้านหลังของ บี เอ็ม เอส นะครับ ถ้าจ่ายแบตเตอรี่เข้าเครื่องแล้ว บี เอ็ม เอส ตัดแรงดันมันจะลดครับ หลายกล่องเลยสำหรับแบตเตอรี่ครับ เขาเอามิเตอร์ capacity ตัวนี้ครับไปวัดที่ขั้วแบตเตอรี่ เวลาแบตเตอรี่ตัด บี เอ็ม เอส ตัด หน้าจอมันจะไม่ดับครับ เห็นหลายที่แล้วครับ ไม่รู้ว่า ทำไมถึงทำแบบนั้นครับ ที่จริงมันต้องวัดที่ด้านขาออกครับ หลังจาก บี เอ็ม เอส นะครับ เวลา บี เอ็ม เอส ตัดเราก็จะรู้ด้วย อันนี้ไม่ตัดแน่นอนครับ เพราะว่าแรงดันยังอยู่เท่าเดิม ห้าสิบหก โวลต์ครับ ผมเปิดสวิตช์ power เลยครับ เปิดสวิตช์ power มาดูที่หน้าจอกันครับ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับ เราทดสอบเครื่องเราก็มั่นใจสุดๆครับ เวลาไปใช้งานและใช้ไม่ได้นะครับ ต้องดูที่ หน้างานด้วยนะครับ ว่าต่ออะไรยังไงใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง เห็นว่ามีไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องนะครับ แปลงออกมาเป็น สองร้อยสามสิบ โวลต์ เป็นรูปเครื่องซักผ้านี่แหละครับ เครื่องนี้น่าจะใช้ได้กับเครื่องซักผ้าครับ อย่างเดียว เพราะว่าเขาทำเป็นรูปเครื่องซักผ้าครับ อย่างฟ้าขาวนะครับ เป็นรูปหลอดไฟครับ อาจจะใช้ได้เฉพาะหลอดไฟเท่านั้นครับ อันนี้พูดเล่นนะครับ ไปดูการตั้งค่าก่อนนะครับ General กดเข้าไปนะครับ เมนู ศูนย์หนึ่ง อันนี้เป็นการตั้งค่าช่วงแรงดันด้าน เอ ซี in นะครับ ให้ตั้งเป็น เอ พี แอล อันนี้ Saving Mode ครับ ให้ตั้งเป็น เอส ดี เอส ครับ ถ้าตั้งเป็น เอส อี เอ็น นะครับ แปลว่าเปิดใช้งานครับ เวลาไม่มีโหลด มันจะไม่จ่ายไฟออกมานะครับ บางคนก็โอ้ มันพังครับ มันยังไม่ใช่นะครับ มันไม่ได้พังง่ายๆ อันนี้ถ้า overload จะให้บายพาสเลยไหมนะครับ เอาละข้ามมาหน้านี้ครับ หน้า เอฟ ศูนย์หนึ่ง นะครับ เข้าไปดู โหมดการใช้งานนะครับ ให้ตั้งเป็น เอส บี ยู แรงดันด้าน เอ ซี output ครับ ความถี่ด้าน เอ ซี output อันนี้อะไรไม่รู้ครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ เอาแบบนี้ไปก่อนนะครับ เมนูต่างๆที่เราไม่คุ้นนะครับ แนะนำให้ตั้งเป็นค่า default ไปก่อนนะครับ เข้าไปที่ เอฟ สอง นะครับ เป็นการตั้งค่าแบตเตอรี่ อันนี้สำคัญเลยครับ ชนิดแบตครับ ถ้ารู้การตั้งค่าต่ำตัดสูงต่ออะไรต่างๆ ให้ตั้งเป็น ยู เอส อี เลยครับ ก็คือเราจะตั้งค่าเองอะไม่ต้องไปสนใจค่าอื่นๆ เมนูที่สองครับ เลือกว่าเอาอะไรชาร์จนะครับ แนะนำตั้งเป็น โอ เอส โอ เลยครับ ชาร์จจากโซลาร์เซลล์อย่างเดียวครับ อันนี้เป็นแรงดันชาร์จ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ไล่ดูก่อน อ่ะ อันนี้เป็นแรงดันชาร์จนะครับ ถ้าแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต สิบหก เซลล์นะครับ ผมแนะนำให้ตั้งที่ ห้าสิบหกจุดห้า นะครับ ถ้าใครใช้ลิเธียมฟอสเฟต สิบห้า เซลล์นะครับ ต้องตั้งต่ำกว่านี้อีก สาม โวลต์ครับ เมนูที่สี่นะครับ อันนี้เป็นโวลต์ลอยนะครับ เวลามีการชาร์จแล้วนะครับ ชาร์จเต็มครับ มันจะค้างอยู่ที่โวลต์ลอยครับ อยู่ที่ ห้าสิบสี่ นะครับ เป็นค่า default ผมจะตั้งเป็น ห้าสิบห้าจุดห้า ครับ สำหรับแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต สิบหก เซลล์นะครับ ตอนนี้ผมใช้แบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี อยู่ครับ จริงๆมันตั้งได้สูงกว่านี้นะครับ ผมตั้งแบบนี้เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าส่วนมากคุณลูกค้าใช้เป็นลิเธียมฟอสเฟตกันนะครับ อันนี้ตัดไปใช้การไฟฟ้านะครับ เมื่อแบตเตอรี่ต่ำจนถึง สี่สิบแปด โวลต์ครับ จะตั้งให้สูงกว่านี้ก็ได้นะครับ ถ้าใครใช้แบตเตอรี่กระแสต่ำนะครับ กระแสมีน้อยนะครับ แป๊บเดียวหมดก็ให้ตั้งเท่านี้ครับ ไม่งั้นแบตเตอรี่มันจะมีปัญหานะครับ เวลามันบายพาสแล้วมันยังใช้ไฟจากแบตอยู่นะครับ เป็นไฟ ไฟเลี้ยงนิดๆหน่อยๆครับ ถ้ากระแสมีน้อยนะครับ แบตเตอรี่อาจจะหลับได้ครับ อันนี้นะครับกลับมาใช้แบตเตอรี่เมื่อมีการชาร์จแบตเตอรี่แล้วแรงดันแบตเตอรี่ถึง ห้าสิบสี่ โวลต์นะครับ กลับมาใช้แบตครับ ตัดไฟฟ้าออกไป เมนูนี้นะครับก็คือแบตหมดเลยนะครับ เท่าไหร่จะให้เครื่องปิดครับ เขาตั้งไว้ที่ สี่สิบสี่ นะครับ จริงๆถ้าเป็น แบตลิเธียมนะครับ ผมแนะนำให้ตั้งที่ สี่สิบหก เลยครับ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด เลยนะครับ คือเมนูนี้จะทำงานก็ต่อเมื่อไม่มีไฟฟ้าเข้าร่วม ในขณะที่มันบายพาสการไฟฟ้าอยู่แล้วไฟฟ้าดับครับ เครื่องมันจะกลับมาใช้แบตเตอรี่อีกครั้งหนึ่ง จนกว่าแรงดันจะต่ำถึง สี่สิบเจ็ด โวลต์ครับ ถ้าต่ำแล้วไฟฟ้ายังไม่มาครับ มันจะปิดเครื่องให้เราเลยครับ เพื่อไม่ให้ดึงแบตเตอรี่ลงไปต่ำกว่านี้นะครับ อันนี้นะครับ เป็นการตั้งกระแสชาร์จโดยรวมทั้งหมดครับ นะถ้าใช้แบตเตอรี่ ขนาด หนึ่งร้อย แอมป์นะครับ ให้ตั้ง สามสิบ อย่างที่ผมบอกบอกเมื่อกี้ ผมใช้ สองร้อยห้าสิบ ผมตั้ง สี่สิบ พอนะครับ อันนี้ชาร์จจากการไฟฟ้านะครับ มีชาร์จไฟฟ้าเท่าไหร่นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่การตั้งค่าเลือกว่าเอาไฟฟ้าชาร์จไหมครับ อันนี้ไม่มีผลครับ เพราะว่าผมตั้งชาร์จจากโซลาร์เซลล์อย่างเดียว แค่นี้นะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรครับ ก่อนที่จะจ่าย โหลดอย่างอื่นนะครับ ก่อนที่จะจ่ายไฟ จากแผงจาก เอ ซี in ครับ ผมมาทดสอบโหลดกันก่อน นี่โหลดเป็นศูนย์ครับ เปิดเลย อ๋ออยู่หน้านี้ครับ โอ้นึกว่าทำไมโหลดไม่ขึ้น เห็นกระแสแบตเตอรี่ สามสิบแปด แอมป์ครับ ค่ามันเยอะนะครับ ต้องดูให้เป็น หน้าจอหน้าจอเดียวนะ ต้องกดดูครับ ว่าเราจะดูค่าอะไรตรงไหน เดี๋ยวผมไล่ดูก่อน มันเยอะมาก เอาละ ต้องดูหน้านี้ครับ ที่ว่าโหลดครับ ตอนนี้เราใช้โหลดอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ หนึ่งจุดเก้า กิโลวัตต์ หรือ สองจุดศูนย์ เค วี เอ ครับ ผมเพิ่มเข้าไปอีกครับ เป็น สามพันเก้าร้อย เห็นไหมครับ อันนี้แสดงเป็นกิโลวัตต์ครับ อันนี้แสดงเป็น เค วี เอ ครับ ถ้า สามจุดเก้า ก็คือ สามพันเก้าร้อย วัตต์ครับ หน้านี้มันดูว่า Input มาเท่าไหร่ครับ Input เราไม่ได้ต่อ ส่วนมากจะเอาใช้ไว้ดูตอนเราใช้งานแบบผสมไฟนะครับ ว่าในขณะนั้นเราใช้ไฟฟ้าอยู่ไหมนะครับ ข้อดีของ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ มันมันบอกวัตต์ทั้ง in ทั้ง out เลยครับ โหลดที่ สามพันเก้าร้อย นะครับ โหลดที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบตเตอรี่เหลือ ห้าสิบสี่จุดห้า เอาละ ในขณะที่ผมทดสอบโหลดอยู่ตอนนี้นะครับ โหลดอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดูการกินกระแสก่อน เจ็ดสิบหก แอมป์ครับ ตอนนี้ใช้โหลด สามพันเก้าร้อย ครับ กินกระแสแบตเตอรี่ เจ็ดสิบหก แอมป์ครับ ถ้าใช้โหลด ห้าพัน จะกินกระแส หนึ่งร้อย แอมป์ลองดูนะครับ โอ้ เพิ่มแอมป์ห้าร้อยอ่ะแอมแอมห้าตอนนี้โหลดอยู่ที่ ห้าพันสามร้อย ครับ โหลดที่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ค่อนข้างจะตรงครับนะอย่างที่บอกนะครับ ใช้โหลด ห้าพัน จะกินกระแสแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยห้า แอมป์ ผมจะจ่ายไฟเข้าด้านแผงนะครับ ถ้าแผงทำงานครับ มันต้องมาชดเชย การกินกระแสของแบตเตอรี่นะตอนนี้ลดลงไปละ อันนี้ผมจ่ายเข้าที่ พี วี หนึ่ง ครับ ลดลงไป ผมจ่ายเข้าที่ พี วี สอง ครับ มีแผงสองชุดครับ เมื่อแผงทำงานการกินกระแสต้องลดลงนะลดลงไปเรื่อยๆแล้วครับ ที่หน้าเครื่องบอกว่ามีทั้ง พี วี หนึ่ง พี วี สอง ลดลงมาเหลือ ห้าสิบ แดดแดดไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับวันนี้ กดหน้าแรกครับ กด อี เอส ซี ไล่ดูใหม่ว่าอะไรมีเท่าไหร่ครับ ใช้โหลดอยู่ที่ ห้าพันสามร้อย ไฟการไฟฟ้าไม่ได้ต่อนะครับ ตอนนี้ แบตเตอรี่มีที่ ห้าสิบสี่จุดหก ครับ โหลดใช้งานที่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไฟทั้ง พี วี หนึ่ง พี วี สอง <coughs> มาที่ สามจุดหกสอง นะครับ ใช้โหลด ห้าพัน กว่า ไฟแผงมาได้ทั้งหนึ่งทั้งสองนะครับ ได้เท่านี้ มัน มัน มันไม่พอนะครับ มันก็เลยดึงไฟจากแบตเตอรี่มาร่วมอีกครับ ไฟแผง พี วี หนึ่ง ครับมาที่ สองร้อยเจ็ดสิบสาม โวลต์ครับ มาที่ หก แอมป์ พี วี สอง สองร้อยหกสิบเก้า มาที่ หก แอมป์เหมือนกันครับตอนนี้เราใช้โหลดเต็มที่เลย แต่แผงมาได้น้อยนะครับ ใช้โหลด ห้าพันสองร้อย ไฟแผงมาได้ทั้งหมดนะครับ ทั้ง พี วี หนึ่ง พี วี สอง มาได้ที่ สามพันห้าร้อย ครับ ถ้าเราใช้โหลดไม่เกิน สามพันห้าร้อย ครับ จะไม่มีการกินกระแสจากแบตเตอรี่ครับ ผมลดโหลดลงนะครับ ลดโหลดลงไปนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้นะครับ ไฟจากแผงครับ ช่วยได้ที่ สิบสอง สิบสาม แอมป์ครับ กดหน้าแรก เริ่มดูโหลดครับ ตอนนี้ผมใช้โหลดที่ สามพันเก้าร้อย นะครับ ลดโหลดลงไปเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อย ถ้าแบบนี้เหลือชาร์จแน่นอนครับ ดูที่ลูกศรได้ครับ ไฟจากแผง พี วี หนึ่ง พี วี สอง เข้าเครื่องชี้ลงแบต ชี้มายังแบตแบบนี้ ไปว่าไฟแผงเหลือครับ ก็ชาร์จลงแบต จ่ายให้โหลดก่อนเลยครับ เอาผมเพิ่มโหลดใหม่ครับ พอเพิ่มโหลดไปนะครับ ไฟแผงไม่พอครับ โหลดเยอะกว่าที่แผงผลิตมาได้ มันเอาแบตเตอรี่ไปใช้ ครับ เอาโหลดลงนะครับ เหลือ หนึ่งพันเก้าร้อย เหมือนเดิมนะครับ มีไฟจากแผงเข้าเครื่องนะครับ ชี้ลงแบต ชาร์จลงแบต ชาร์จเท่าไหร่ก็ลองกดดูครับ ใช้โหลด สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ เหลือชาร์จที่ สิบแปด แอมป์ ต้องดูให้เป็นนะครับที่หน้าจอ ผมจ่ายไฟ เอ ซี in เข้าเครื่องด้วยนะครับ ใส่เข้ามา ไฟ เอ ซี in จะมารออยู่เฉยๆครับ ถ้าเป็น Hybrid Off Grid นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Off Grid ที่สามารถ on ได้ ผมจะไม่พูดถึงนะครับ ผมจะคิดว่าเป็น Off Grid อย่างเดียวเลย เราไม่แนะนำให้ใช้ On Grid อยู่แล้วสำหรับเครื่องพวกนี้ เพราะว่ามันไม่มีการย้อนนะครับ มันจะใช้ไฟฟ้าก็ต่อเมื่อแบตเตอรี่ต่ำจนถึงค่าที่เราตั้งไว้ อย่างเมื่อกี้เราตั้งไว้ที่ สี่สิบแปด โวลต์ครับ ถ้าต่ำกว่า สี่สิบแปด มันก็จะดึงไฟจากการไฟฟ้า ไปจ่ายให้โหลดแทนนะครับ ถามว่าใช้แบตไหมใช้ครับ ใช้อยู่นิดหน่อย ถ้าแบตใครมีน้อยลงเร็วมาก แล้วก็เครื่อง สิบเอ็ด เค แบบนี้ครับ คุณลูกค้าบอกว่าจะไปใช้กับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อย แอมป์ โอ้ ผมไม่แนะนำครับ ยิ่งเป็นแบตเตอรี่ที่ เป็นข่าวกันอยู่ตอนนี้นะครับ สิบห้า เซลล์แล้วไม่แนะนำครับ เดี๋ยวเครื่องพังมาแน่นอนครับ ไม่ช้าก็เร็ว เอาละทดสอบให้ดูเท่านี้นะครับ มันไม่มีปัญหา มันไม่ได้เสียอะไรครับ เดี๋ยวก็จัดส่งไป ไปดูระบบของตัวเองด้วยนะครับ ว่าต่ออะไรยังไงครับ เดี๋ยวพาเครื่องพังกว่าเดิมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ